กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss นะครับพาคุณผู้ชมมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นไทยตอนนี้ปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แน่นอนนะครับว่าหลุดจากระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาแล้วครับล่าสุดปิดตลาดวันนี้ลบลงไป สิบหก จุดครับ สิบหกจุดสามเก้า จุด เซ็ต Index ปรับลดลงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกจุดสี่หนึ่ง จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ครับมีการปรับลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับแจ๊สปรับลดลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ส่วนปตท.แล้วก็ปตท.สผ.ยังคงสามารถ rebound แล้วก็บวกขึ้นมาได้จากปัจจัยในเรื่องของน้ำมันดิบที่อาจจะมีการดีดตัวขึ้นนะครับ บี บี แอล ยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับราคาหน้ากระดาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทและ True ยังคงปรับลดลงไป ยี่สิบ สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุด สิบสองบาท สิบ สตางค์ครับ จากนั้นมุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ที่หลุดจากระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาแล้วกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้อย่างไรดีเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมๆกันจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
คุณนิพนธ์ครับเอายังไงดีครับหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดลงมาแล้ว
เอาจริงๆ SET SET เป็นเอ่อเซ็ตเป็นขาลงมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ ครับ
มันลงมาเดือนหนึ่งแล้วนะ
อืม ครับ
อันนี้สิบเจ็ดมีนาอันนี้ก็เกือบสิ้นเดือนมีนาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เดือนกว่าๆเกือบประมาณเดือนครึ่งแล้วครับคุณนิพนธ์ครับ
หุ้นลงมาเดือนครึ่งแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ที่เรานับว่าเป็นขาลงนะฮะ
ครับ
อันนี้จะลงถึงไหนนะฮะ
อืม
คือถึงพันห้าเนี่ยจริงๆมันตัวเลขหนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะฮะ
หนึ่งสี่เก้าเจ็ดนะครับ
หนึ่งสี่เก้าเจ็ดเป็นตัวเลขสำคัญนะครับ เป็นเลขตัวเลขสำคัญของวันพรุ่งนี้ นะครับวันนี้ปิดต่ำไม่เป็นไรแต่พรุ่งนี้ไม่ควรปิดต่ำกว่านะครับ จนถึงวันสิ้นเดือนก็ไม่ควรติดปิดต่ำกว่าหนึ่งสี่เก้าเจ็ด
ครับ
ถ้าต่ำกว่าเนี่ยมันไม่ถึงว่าในชาร์ตของระยะกลางสั้นกลางยาวมันเป็นลงหมด
อืม
ลงกันเนี่ยมันก็จะมีปัญหาละมันก็จะต้องลงไปหา
ครับ
bottom ละหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งพันสี่ หนึ่งสามเจ็ดห้ามันก็ลงหาไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ก็ถามว่าทำยังไงก็จริงๆเวลาหุ้นลงเนี่ยนะครับในกลยุทธ์ของหุ้นก็คือถือเงินสด
ครับ
นะครับวิธีถือเงินสดก็ขายหุ้นไปก็จะได้เงินสดมาถือ
ครับ
นะครับ ขายหุ้นตัวไหนไปเท่าไหร่ก็จดไว้แล้วเดี๋ยวก็ลงมาซื้อต่ำกว่าเดิมนะฮะ
อืม
ถามว่าแถวนี้ถือทันไหม
ครับ
ก็ถือทันนะ
อืม
หมายถึงว่าหุ้นที่ยังไม่ลงลงยังไม่มากถือทันนะฮะ
ครับ
หุ้นไปดูว่ามันขึ้นมาเนี่ยนานเยอะไหมสองสามปีมันขึ้นมาเยอะไหม
ครับ
นะครับที่ยังไม่ลงก็ยังขายทันนะ
ครับ
นะครับแต่ที่จริงก็คือเราไม่ขายนะฮะ
<laughs> คือตอนนี้
เขาถือว่าติดหุ้นนะฮะ
ทำใจไม่ได้ที่จะขายเพราะว่ามันปรับลดลงมากันส่วนใหญ่นะครับ
ถูก ถูกต้องตอนแต่หุ้นที่ลงมาแล้วอยู่ต่ำๆเราจะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ลงไปไหนนะหุ้นน้ำมันปิโตรเคมีเดินเรืออะไรพวกนี้นะครับมันลงมาตั้งอย่าง
ครับ
ที ที เอ ลงมาจากเจ็ดสิบนะฮะ
ครับ
ตัวอะไรนะครับเอ่อ พี เอส แอล ลงจากห้าสิบห้านะฮะแต่ไม่ใช่เพิ่งลงมาลงมา
ครับ อืม
เจ็ดปีแล้วนะฮะ
ครับ
พวกนี้มันก็จะไม่ลงไปไหนมันก็เป็นธรรมชาติของมันนะฮะเพราะแล้วเราก็ต้องไปดูว่าหุ้นอะไรที่เราจะขายถือเงินสดได้ครับ
ครับ ครับ พลังงานนี่ตรงข้ามเลยไหมครับคุณนิพนธ์ครับดูเหมือนจะได้อานิสงส์
ตอนตอนนี้ก็คือว่าสิ่งที่จะลงก็คือดอลลาร์
อืมครับ
นะครับหุ้นนะฮะจะลงคืนนี้ดาวโจนส์ก็จะลงลงอีกเละนะฮะ
ครับ
แล้วก็เยอรมันก็จะลงอีกเละนะฮะเขาเขา
เพราะว่า ยุโรปนำไปแล้วนะ
เขาเริ่มลงเขาเริ่มที่จะลงนะฮะเขาเพิ่งเขาขึ้นมาทำนิวไฮแล้วเขาเพิ่งเริ่มจะปรับฐานกัน
ครับ ครับ
เป็นลงกันนะครับ
แต่เราไม่ทำนิวไฮแต่เราก็ลงใช่ไหมครับคุณนิพนธ์ครับ
เราเราสวนเขาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผมพูดเนี่ยฮะ
ครับ
ตรงนั้นนะเขาสวนขึ้นกันแล้วเราลงมานำก่อนเราเป็นผู้นำของโลกนะฮะ
อืม นำลงใช่ไหมครับ
นำลงนำลงคือเราเป็นผู้นำอ่ะพอเราลงเดี๋ยวใครก็ลงตามนะฮะ
ครับ
ก็ เราลงเราลงแล้ว
อืม
<laughs> สรุปว่ามันเป็นการลงนะฮะ
ครับตอนนี้เป็นขาลงแล้วนะครับ
หุ้นก็กลยุทธ์หุ้นก็คือต้องถือเงินสดนะฮะ
ครับ
ใครจะถือใครจะไม่ถืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทุกอย่างเดี๋ยวก็จะเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วหุ้นลงก็ต้องถือเงินสดนะครับ ถ้ามีความรู้ก็จะรู้ว่าที่มันหลุดหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย แปดสิบเอ็ดจุดสองห้ามาเนี่ยก็คือมันต้องถือเงินสดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอยู่เฉยๆนะครับ
อืม ครับ
หลังจากนั้นมาถามว่า ทีเฟกก็ถือ short
ทีเฟกถือ short นะครับ
ทีเฟกถือ short ตอนนี้ถือทันไหมทันฮะตลาดยังไม่ปิดยัง
ครับ
short ทันอยู่
อืม
แต่ short ได้อยู่นะฮะ
ครับ
ทองคำถือ long
อ่า
ถือทองคำแท่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ดอลลาร์ไม่ถือ
ครับ
ขายดอลลาร์ถือบาท
<laughs> ขายดอลลาร์ถือบาทนะครับ
ใช่ หุ้นทำอะไรอีกถือ short นะฮะ single stock นะครับ
ครับ อืม
ถือ long put นะครับ
ครับ
อืมนะครับคือเล่นขาลงอันนี้อันนี้ผมพูดมาสองสามสัปดาห์แล้วนะครับ
ครับ
ว่าวิธีเล่นขาลงต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
คราวนี้ถ้าใครยัง ฟังไม่ออกเลยไม่รู้เรื่องไม่ทำไม่เป็นทุกอย่างนะ
อืม อยู่เฉยๆไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ก็ ก็ ก็อยู่ในตลาดหุ้นค่อนข้างลำบากไม่ได้ไล่นะฮะ
ครับ
ก็คือมันก็เป็นประสบการณ์ว่า
อืม
ตลาดหุ้นของเรามันตลาดหุ้นสมัยใหม่นะฮะ
ครับ
มีเครื่องมือเยอะแยะเลยนะครับถึงเวลาจะกำไรแต่มันไม่จำเป็นต้องรอหุ้นขึ้นอย่างเดียว
ครับ
นะครับเพราะผมฟังจากซาวทั้งหมดนะฮะของนักลงทุนน่ะอย่างวันไหนผมผมพูดว่าหุ้นลงน่ะจะมีอันไลค์เยอะ ถ้าผมพูดว่าหุ้นขึ้นนะครับก็จะมีคนชอบนะฮะ
ครับ อืม
มันไม่ใช่นะฮะหุ้นมันขึ้นลงตามธรรมชาติของมันนะครับ
ครับ
ไม่มีใครไปบังคับมันได้แต่ตอนนี้มันลง
ครับ
แล้วก็มีคำถามที่ชอบถามว่าลงถึงไหนใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้จะเป็นทุกคนครับคุณนิพนธ์ครับ
อันนี้เราไม่รู้รู้เมื่อ ของทฤษฎีเราก็คือเมื่อมันมีสัญญาณ reversal แล้วเราจะบอก
ครับ
นะครับตอนขาลงเรา reversal เราก็บอกนะครับว่าเนี่ยมันหลุดแล้วนะครับ
ครับ
ต้องต้องถือเงินสดต้องขายนะครับก็ต้องทยอยขายมานะครับเพราะหุ้นมันทยอยลงทีละตัวทีละกลุ่มนะฮะ
อืม ครับ คุณนิ
ก็
คุณนิพนธ์ครับขอดูย้อนกลับไปดู หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่เมื่อกี้คุณนิพนธ์บอกนิดนึงนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าสมมุติว่ายืนเหนือ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด ได้ภายในตัวเลขในรอบสัปดาห์ที่ถึงนี้
ครับ ครับ
ภาพรวมในช่วงระยะสั้นๆนี้อาจจะมีการ rebound กลับขึ้นไปก่อนไหมฮะ
มันมีโอกาสเด้งขึ้นไปได้นะ
ครับ
มันก็เด้งขึ้นไปได้
อืม
นะครับ
ถ้าหากว่าเด้งขึ้นไปใช้จังหวะนี้เป็นช่วงการ
ใช่
take profit บางส่วนออกมาได้อยู่ได้ไหมฮะ
พอมันต้องขายอยู่แล้วขึ้นไปก็ต้องขาย
ครับ
นะครับเพราะภาพมันเป็นลงคือใน indicator ทุกทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ตัวของ Daily Chart เนี่ยก็คือว่ามันเป็นแนวโน้มลงหมดแล้ว
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ใต้ Zero Line นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวของ Weekly Chart เนี่ยนะครับชี้ลงหมดแล้วนะครับ
ครับ
ก็ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือสัปดาห์นี้นะฮะคือสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับถ้าไม่ขึ้นเนี่ยก็จะ Weekly Chart ก็จะเป็นลง
ครับ
นะครับส่วน Monthly Chart เนี่ยนะครับก็เสียมาก็คือเสียตั้งสาม indicator เลยนะฮะสี่
ครับ
indicator ก็คือบอกว่าลงหมดนะฮะตั้งแต่แท่งเทียนเป็นแท่งแดงใหญ่เลย
อืม ครับ
เพราะในวิธีจะแก้นะครับของของการที่จะเปลี่ยนเป็นขึ้นก็คือว่าเดือนหน้าเนี่ยนะครับต้องลู่ลงไปนะฮะ
ครับ
แล้วแล้วปลายเดือนวิ่งกลับมาอยู่ข้างบน
อืม คือลงก็ลงไปเลยนะครับแล้วค่อยกลับขึ้นมา
นะครับ ใช่เพราะนั้นเดือนนี้ที่จะต้องทำก็คือเดือนนี้ลงซะให้เยอะๆสมมุติว่าเดือนนี้ลงไป
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ
ครับ
ใช่ไหมครับมีสามวันใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเดือนหน้านะครับลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย เลยนะครับ
ครับ
แล้ววิ่งกลับมาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้จะเป็นสัญญาณกลับในเดือนพฤษภามิถุนาย
อืม
นนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เรียกสัญญาณ reversal นะฮะ
ครับ
แต่ถ้ายังอย่างนี้อยู่นะครับยังซื้อซื้อพวกนี้ก็ยังไม่ยอมลงนะครับ
ครับ
จะพยายามยืน หนึ่งพันห้าร้อย นะ
อืม
ไม่ต้องไปพยายามแล้วมันหลุดแล้วนะฮะ
ครับ
มันลงแล้ว rebound ได้ยังมากก็สิบจุดก็เก่งแล้วยี่สิบจุดนะครับแล้วก็ลงต่อนะครับ
ครับ แต่ว่าถ้าเป็นความพยายามของบรรยากาศถ้าหากว่าค่อยๆซึมลงแบบที่คุณนิพนธ์บอกโอกาสที่มันจะปรับลงคราวนี้มันจะลงเร็วกว่าเดิมไหมครับคุณนิพนธ์ครับหรือว่าไม่มีผลฮะ
ลงเร็วกว่าเดิมไหมก็คือว่ายิ่งเร็วยิ่งดี
ยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ
ยิ่งเร็วยิ่งดีเขาที่เขาบอกว่าให้มันจบจบไปอ่ะ
อ่า
เออ
ให้หมดรอบไปนะครับ
จบแต่เจ็บเจ็บแต่จบอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ซึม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 เราเห็นภาพนะครับซึมมาเดือนครึ่งแล้วสุดท้ายก็ลงอยู่ดี
ครับ อืม
เพราะตลาดมันไม่มีเงินถูกไหมครับ
ครับ
ตลาดมันไม่มีเงินนะครับเงินมันหายไปเยอะมากนะฮะ
อืม volume ในช่วงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการขายออกมามากกว่านะครับ
เออเว้นแต่พรุ่งนี้มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเอาเงินมาหมื่นล้าน
<laughs> แล้วก็ใส่เข้ามา
พรุ่งนี้ก็ซื้อหุ้นซื้อประมาณสักสามวันนะครับ
ครับ
สุดท้ายเป็นไงครับพอตังหมดก็ลงอยู่ดีฮะ
อืม
เพราะเงินมันหายไปสองแสนห้าหมื่นล้านไม่ไม่ใช่แค่หมื่นล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็ พี อี ไปกดดูนะครับ พี อี ตอนนี้มัน current พี อี มันยี่สิบเอ็ดนะฮะ
โอ้ครับ
มันสูงนะครับ
สูงมากเลยนะฮะ
อ่าสูงขึ้นมาเพราะว่าเกิดเกิดจากผลขาดทุนของกลุ่มน้ำมันด้วย
ครับ
ก็ทำให้ พี อี ของปตท.ปตท.สผ.มันกระโดดกระโดดหมดเลย
ครับ
มันก็เลยทำให้ตลาดเรามันเป็นแพงนะ
ครับ ได้ครับ ขอบพระคุณมากนะครับ
นะครับ
คุณนิพนธ์ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเอาละครับในช่วงสั้นๆนี้จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าที่คุณนิพนธ์แนะนำไปนะครับ แน่นอนว่าหลุดจากระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดมาแล้ว สัญญาณบอกมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่าเป็นลักษณะของการปรับตัวลงในรอบนี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าหลุดลงมานะครับ คุณนิพนธ์ยังมองไว้ตัวเลขสำคัญ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จุด ถ้าหากว่าสามารถยืนได้นะครับในช่วงรอบสัปดาห์ที่จะถึงนี้ อาจจะเห็นการ rebound ในช่วงสั้นขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าแน่นอนว่าภาพรวมแล้วก็ภาพใหญ่ยังคงเป็นลักษณะการปรับลดลง เซ็นเด็กไทยจะลงไปทดสอบแนวรับด้านล่างนะครับที่คุณนิพนธ์บอกว่าหากว่าหลุดลงไปต่อนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุด หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด และก็ด้านล่างสุดอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดครับ ฉะนั้นแน่นอนว่ากลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้แนะนำจากทั้งสองบริษัทเหมือนกันเลยครับให้ถือเงินสดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของ Wait and See รอดูตลาดก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังคงเห็นสัญภาพภาพรวมของตลาดยังคงผันผวน แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้ยังคงเป็นการปรับลดลงตามภาพรวมของตลาดขาลงอยู่ครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันจาก สอง บริษัทหลักทรัพย์นะครับ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของการลงทุนบรรยากาศตลาดหุ้นไทยลงแบบนี้ เอาเวลาไปเรียนครับ เพื่อหาข้อมูลเก็บเป็นการบ้านนะครับว่าภาพรวมหลังจากนี้ถ้าตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น จะเฟ้นหาหุ้นเด่นหรือเลือกหุ้นเด่นได้อย่างไรนะครับ ในวันเสาร์และอาทิตย์นี้ ยี่สิบแปด และก็ ยี่สิบเก้า มีนาคมเรียน Super Trick นะครับ เคล็ดลับการวิเคราะห์หุ้นเพื่อหาหุ้นซิ่ง เก็งกำไรระยะสั้นกลางยาว และรวมไปถึงดูการผสมผสานนะครับ ระหว่าง Fundamental และก็เทคนิคนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโตได้ เจอกันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ส่วนใครที่สนใจยังไม่ได้จองที่นั่ง รีบโทรมาจองด่วนนะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม ครับ เอาละครับ หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมบดิตรประทุมตะและทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ความสำเร็จของเราคือการได้รับความไว้วางใจจากผู้ลงทุนทุกท่าน บลจ.กรุงศรีขอขอบคุณทุกท่านที่ลงทุนในกองทุนรวม เค เอฟ เอส ดี ไอ วี และ เค เอฟ แอล ที เอฟ ดี ไอ วี เราจะมุ่งมั่นในการบริหารกองทุนและให้บริการที่ดีเพื่อสร้างความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนให้ท่านต่อไป สอบถามข้อมูลกองทุนขอรับหนังสือชี้ชวนโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด และธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลกองทุนและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน